สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็นะครับก่อนที่เราจะไปชมพระกันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอ สวัสดีนะครับวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นะครับผมนะ ผมก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับนะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับผมนะ ก็นะครับเอ๊ะทำไมสงกรานต์แล้วผมถึงยังอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะ ก็ตั้งแต่ผม ทำงาน เกี่ยวกับบัญชีมานะครับนี่ครับสงกรานต์ผมไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนนะครับเนาะนะครับถ้าคนที่ รู้งานเกี่ยวกับบัญชีนะครับจะรู้ว่ามันจะเข้าเริ่มมันเริ่มฤดูการปิดงบแล้วล่ะเพื่อนๆนะเนาะ มันต้องเคลียร์ให้จบก่อนเดือน5เดือน6เนี่ยนะคุณวีนะครับปิดงบนะครับ ถ้ามันปิดช้าเกินไปกว่านี้มันก็จะโดนค่าปรับนะครับเนาะตัวละ 12,000 นะบริเวณที่เราต้องจ่ายแทนลูกค้า นะครับเป็นค่าปรับของ ที่เราต้องจ่ายปรับล่าช้านะครับคุณพี่นะมันก็เลย คือขนาดไม่ได้ไปไหนตลอดก็ยังมีหลุดบ้างตลอดทุกปีนะครับ มีหลุดทุกปีไม่นะครับเอกสารส่งช้าบ้างอะไรบ้างเป็นความผิดลูกค้ามันหลุดทุกปีนั่นแหละนะครับก็พยายามให้มันหลุดน้อยที่สุดนะครับจะได้ ค่าปรับบางทีเขาผิดเราผิดก็ช่วยกันออกครึ่งแต่ถ้าเราผิดเต็มๆเราก็จ่ายเต็มแต่ถ้าเขาผิดเขาก็ต้องจ่ายเองนะครับส่งให้เราช้าบ้างไม่ให้เวลาเราทำ ส่งผู้สอบไม่ทันอะไรอย่างนี้มันก็หลายๆอย่าง นะครับก็เป็นเหตุอย่างนี้นี่เองนะครับมาบอกกันจะได้รู้จักกันเยอะๆนะเพื่อนๆ นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็น พระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับพิมพ์ฐาน5ชั้นนะครับปี2510นะครับก็เพื่อนๆพี่เห็นก็อะไรวะ2510นะครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี2510พิมพ์ฐาน5ชั้นนะครับนะองค์นี้คลาสสิกตรงเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ดูคราบน้ำมนต์นะเห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้แช่น้ำมนต์มานะนี่นะดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับการทับซ้อนกันยังกับกุบางขุนพรหมเลยนะครับเนาะ เพราะนะครับ ทับซ้อนกันไงมีนะพับตึงนะครับมีพระอีกองค์มาซ้อนแล้วก็นะครับที่เหลือก็จะเป็นครับ จะเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรที่อยู่ในน้ำมนต์นะครับเวลาเขาตกตะกอนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ คลาสสิกตรงนี้นี่แหละเห็นไหมครับ เป็นคราบฝุ่นคราบอะไรที่เขาหล่นลงไปนะครับผมนะเพราะอย่างที่รู้กันนะครับเนาะพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะที่เรารู้ๆกันหรือว่าลุงนิดเขาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ นะครับ พระนะครับที่ แช่น้ำมนต์เนี่ยนะครับ เขาจะเป็นพระที่อยู่ในตุ่มนะครับนะเวลาใครไปกราบไหว้ท่านไปอาบน้ำมนต์ท่านนะท่านเวลาขอของดีท่านก็จะไปจกในตุ่มเอามาให้นะครับเวลาท่านสร้างเสร็จที่ไม่มีภาระที่แบบต้องไปช่วยงานอะไรนะท่านก็แช่ น้ำมนต์ไว้นะครับแต่ถ้า เอาวาระที่แบบอ่ะไปช่วยวัดนั้นไปช่วยวัดนี้ไปช่วยวัดนู้นนะส่วนมากจะไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับแต่ก็เอาไปเลยนะครับ 4,000 5,000 องค์อ่ะ ขอบารมีท่านไปช่วย เสกท่านก็จะเอาพระท่านแจกไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับที่ พระก็เลยคลาสสิกตรงเนี่ยในที่ผมดูนะเป็นแช่น้ำมนต์นะครับ เพราะการแช่น้ำมนต์ท่านมีตั้งแต่13พิมพ์แรกเห็นไหมครับ13พิมพ์แรกพิมพ์แช่น้ำมนต์มันเป็นสูตรของท่านมานมนานแล้วมันไม่มีนะครับนะครับที่ ท่านนิยมอย่างนี้นะครับแล้วพระหลวงปู่โต๊ะนะครับท่านขลังเพราะอะไรนะครับนะผมขอตัดหน่อยนะครับนะ แล้วก็จะเมาท์มอยคุยกันไปด้วยนะครับท่านขลังเพราะอะไรนะครับท่านจะมีสูตรที่ผมว่าท่านเป็นคนที่แบบพิถีพิถันในการสร้างพระนะพี่ๆนะครับ เวลานะครับปี 2500 ถึงจนท่านมรณภาพปีน่าจะ2524นะครับถ้าผิดถูกต้องขออภัยนะครับ ท่านจะดังเวลางานที่แบบมีงานพระรวมมีงานพระที่รวมพลังจะมีท่านตลอดนะครับแล้วสูตรท่านก็คือ นะครับ ท่านไปช่วยงานอะไรอ่ะท่านจะเอา ผงที่ท่านแบบเสกไปด้วยนะวันนี้ดับมาเสกไปด้วยนะครับเนาะ นะครับก็ตักไปก็ ปิ่นโตอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลากลับก็จะเอาตักกลับด้วยนะครับแต่ตักกลับคือเท่าเก่านั่นแหละนะครับ ตักกลับเท่าเก่าคือยังไงนะครับเวลาเขาไปรวม มวลสารนะก่อนที่จะปั๊มพระได้ไหมครับมีของอาจารย์ A B C D จนถึง Z ถูกไหมครับหลายๆเกจิอาจารย์ที่เขาเอามาช่วยกันขอมวลสารนะเขาก็มาผสมก่อนที่จะทำพระนะครับนั่นน่ะคือนั่นแหละครับมวลสารเข้ากันแล้วหลวงปู่โต๊ะท่านก็ตักกลับ เท่าเดิมเพื่อที่ท่านจะมาเป็นหัวเชื้อผสมสร้างพระต่อไป มาใส่ในตุ่มท่านตุ่มมวลสารท่านนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้ของท่านขังมากมายนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็นะมาดูกันนะครับดูเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเห็นไหมครับ นะ เพื่อพี่ๆดูคิดภาพตามนะครับนะ2510ดูเนื้อหาแล้วกันนะเห็นไหมครับ แล้วก็พิเศษตรงเนี่ยนะครับ พระนะครับแช่น้ำมนต์นะครับมีนะดูคราบน้ำมนต์นะครับแล้วก็ การทับซ้อนกันอย่างกับพวก บางขุนพรหมนะครับเนาะเห็นไหมครับ วางซ้อนกันมีองค์อื่นวางแล้วก็ตรงนี้มันก็ไม่โดนอะไรไงครับตรงนี้ก็เลยเป็นเห็นไหมครับ ขี้ อะไรนะที่ พระนะครับเนื้อผงเจอน้ำนะ มันก็มีบินบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็เป็นผงพวกนี้เนี่ยแหละนะมันนี่นะ ที่ทำให้มันลอยอยู่ในน้ำมนต์นะครับก็จะตกเวลาตกตะกอนมันก็จะติดในพระนะ เห็นไหมครับมันก็คลาสสิกดีนะครับองค์นี้นะครับผมนะ คราบต่างๆนะครับผมนะ ก็เช่นเคยนะครับมาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ก็นะครับเนาะเดี๋ยวสายๆว่าจะพาเด็กๆนะครับแวะไปหาไหว้พระ กันสักแป๊บนะครับเดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อนนะครับผมนะ อึ๊บ ก็มานะพี่นะนี่ อุ้ย แบตจะหมด นะครับนี่แนวทางการเล่นหานะครับก็ดูนะครับของอาจารย์ นี่ของอาจารย์เอ็มก่อนเลยก็ได้นะครับดูพิมพ์นะนี่นะครับเห็นไหมครับ ดูพิมพ์นะครับผมนะ นี่นะ ก็คือแนวทางการเล่นหานะครับเนาะก็ เล่นทั่วๆไปเห็นไหมครับนะเว็บยูอาจารย์เอ็มสายตรงเขานะครับแล้วก็เห็นไหมครับเล่นทั่วๆไปนะครับนี่ ออกวงออกปัดได้นะครับผมอันนี้คราบน้ำมนต์นะครับเห็นไหมครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็เล่นทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเอาที่ออกบัตรกันดีกว่าเดี๋ยวอยู่ไหน อึ๊บนี่นะครับเนาะ สองท่าประจันนะครับเนาะนี่สมเด็จพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับประดู่ฉิมพี2510นะครับฐาน5ชั้นนะครับเห็นไหมครับเนื้อเกสรนะครับผมเนื้อผงนั่นแหละนะพี่นะครับ นี่นะครับผม พอหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะตามไอ้คำบอกเล่าของลุงนิดนะครับเพราะลุงนิดอ่ะ ตั้งแต่รุ่นพ่อลุงนิดเป็นศิษย์ เป็นเหมือนโยมเป็นศิษย์ใกล้ชิดแล้วกันนะครับเนาะแล้วพ่อลุงนิดอ่ะนะครับเนาะที่ ประมาณปีน่าจะ08นะครับ08หรือ0อะไรพ่อลุงนิดเป็นแม่งานในการจัดสร้างพระเลยนะที่ผมเคยสัมภาษณ์ลุงนิดนะครับเนาะปี08หรืออะไรเนี่ยแหละนะครับเนาะ นะครับก็คือเป็นศิษย์ใกล้ชิดนะครับแล้วก็เขาจะบอกว่านะครับหลวงปู่โต๊ะท่าน เวลาท่านว่างกิจนิมนต์ท่านจะชอบแบบสร้างพระไปเรื่อยๆนะครับท่านชอบสร้างพระนะครับแล้วก็ไปใส่ตุ่มหยอดใส่ตุ่มหยอดใส่ตุ่มไว้นะครับผมนะ นี่นะครับก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ นะ ก็ไม่ต้องเยอะนะพี่นะดูแนวทางการเล่นหาดูพิมพ์ใช่นะครับเนาะนะครับพิมพ์ใช่แล้วก็ ดูเนื้อหามันก็แค่นี้เองนะครับไอ้พวกคราบไอ้พวกไอ้ เสริมไอ้พวกคราบน้ำมนต์อย่างเงี้ยมันก็เป็นนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจได้นะครับเพราะวิธีการสร้างท่านก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ท่านก็ หลวงปู่โต๊ะนะครับด้วยความที่ท่านสร้างพระท่านก็จะสร้างวนไปเรื่อยดูเพื่อนๆพี่นะครับ จำ13พิมพ์แรกได้ไหมครับนะครับ13พิมพ์แรกปี2468มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ ท่านนะครับท่านเอาบล็อกแม่พิมพ์เก่าๆมาสร้างล้อราวๆปี2511 2510อีกนะครับเป็นพิมพ์ต่างๆนั่นแหละนะพี่นะที่ยัง13พิมพ์แรกแล้วแหละ นะครับท่านก็ไม่ได้สร้างเป็นวาระครั้งเดียวนะท่านจะสร้างวนไป อารมณ์คล้ายๆหลวงพ่อกวยนั่นแหละ นะคุณพี่แต่เราดูเนื้อหาดูอะไรได้นะครับผมนะมันก็แค่นั้นเองนะครับผม ก็ดูหลักใหญ่ใจความที่ท่านสร้างนะครับที่ท่านสร้างแล้วก็ เรามาคิดวิเคราะห์นะครับผมนะ ก็นะครับดูเนื้อหานะวันนี้นะ2510นะครับดูนะครับดูคราบน้ำมนต์นะเห็นไหมครับ เนี่ยผงต่างๆที่ลอยอยู่ในน้ำมนต์แล้วก็เวลาเขาตกตะกอนนะครับนี่นะมันก็ติดเข้าไปในเนื้อนะครับผมนะ นี่นะครับ คมชัดนะครับธรรมชาติของพระแท้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะพิมพ์ฐาน5ชั้นนะปี2510นะครับเราดูปีสร้างก็ดูเนื้อหานะนี่นะเห็นไหมครับ นะมีการแยกวรรณะตรงหน้าอกนะเห็นไหมครับ ขาวเหลืองนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของ พระที่มีอายุนะครับ ขอบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นะตรงนี้เป็นพระซ้อนกันนะครับเหมือนบางขุนพรหมนะครับก็เลยทำให้แบบ ไม่มีคราบตะกอนของน้ำมนต์ที่การแช่น้ำมนต์นะบนไม่มีนะครับ นี่นะครับผมแล้วดูเนื้อหาตรงที่ไม่โดนน้ำมนต์เห็นไหมครับ ก็2510ก็สบายๆนะไม่มีนะมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็โอเคนะครับเราสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับเราที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ